สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องโกนขนไฟฟ้า ยี่ห้อ Pinnacle ในราคาอยู่ที่ 599 บาทค่ะ เดี๋ยวจะทำการแกะกล่องให้ดูนะคะว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรบ้างและหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือแกะกล่องออกมานะคะ หน้าตาของเครื่องโกนขนนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ รูปร่างแบบนี้เลยค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีในส่วนของคู่มือค่ะ แล้วก็มีในส่วนของสายชาร์จ พร้อมแปรงทำความสะอาดนะคะ และสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ให้ทำการกดปุ่มด้านข้างเลื่อนขึ้นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ และในส่วนของอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับเก็บขนก็ให้ทำการดึงตรงนี้ออกนะคะ แล้วกดปุ่มตัวนี้ลงค่ะ สามารถเก็บขนที่เป็นตอได้เลยค่ะ ส่วนวิธีทำความสะอาดนะคะให้ดึงออกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการสะบัดขนที่เราโกนลงไปได้เลยค่ะ การทดลองโกนที่ขนแขนให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะทำค่ะการโกนค่ะ คือเครื่องจะโกนโดนแขนนี่คือรู้สึกไม่เจ็บเลยค่ะ แล้วก็จะรู้สึกแบบว่าเหมือนเครื่องไม่ได้ทำงานค่ะ อันนี้ถ้าเราเก็บขนนะคะ แล้วก็ทำการพับแล้วก็เก็บขนที่เป็นตอแบบนี้ได้เลยค่ะ รู้สึกว่าตรงนี้นะคะ จะเนียนๆนะคะ แล้วก็จะนิ่มๆด้วยค่ะ นุ่มๆค่ะ ผิวนุ่มขึ้นเลยค่ะทำการทดลองโกนที่ขนขาให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะทำการโกนแล้วนะคะ อันนี้สังเกตว่าคือ ขนขาจะหลุดออกแล้วก็จะทำให้เหมือนเนียนขึ้นนะคะสำหรับราคาค่าเครื่องในราคาที่ 599 บาทนี่คือโกนขนได้จริงแล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อใต้คลิปข้างล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงจะแปะไลน์ไว้ให้นะคะ สั่งซื้อผ่านไลน์ได้เลยค่ะ